ในหัวข้อนี้ผมจะพูดถึงการอินทิเกรตฟังก์ชันเศษส่วนนะครับโดยอะไรโดยวิธีการแยกเป็นเศษส่วนย่อยคราวนี้เรามาดูว่าทําไมทําไมเราจะต้องสนใจกรณีแบบวิธีการเศษส่วนย่อยด้วยนะครับเศษส่วนย่อยทําไมเราต้องสนใจตัวนี้ด้วยผมอยากให้เราพิจารณาโจทย์ตัวนี้ครับลองพิจารณาตัวนี้นะครับพิจารณาอินทิเกรตอินทิเกรตนะครับอินทิเกรต 5x กําลังสอง บวกด้วย 2x นะครับแล้วก็บวก3ส่วนด้วย x กำลัง3นะครับบวกด้วย x กำลัง2แล้วก็บวกด้วย x แล้วก็บวกด้วย1 dx นะครับโดยธรรมชาติเวลาเราทำแล้วเราก็โดยทั่วไปเรามองว่ามันเข้าสูตรไหนได้ไหมถ้ามันเข้าไม่ได้ปุ๊บเราก็มองไปเปลี่ยนตัวแปร u เปลี่ยนตัวแปร u ไม่ได้ก็ไปพาร์ทเงี้ยถ้าใบพาร์ทไม่ได้ปุ๊บก็ต้องดูวิธีการอื่นๆละซึ่งตัวนี้อ่ามองไปปุ๊บมันเหมือนใกล้เคียงกับตัวแปร u แล้วผมก็ห้า x กำลังสองบวกด้วยสอง x แล้วก็บวกสามครับนี่ก็ส่วนด้วย x กำลังสามนี่ก็แค่ลอกลอกตัวโจทย์มาเฉยๆนะครับก๊อปปี้โจทย์มาบวกด้วยหนึ่งดีตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวแปรเป็น x กำลังสามบวก x กำลังสองบวก x บวกหนึ่งคือตัวข้างล่างนั่นแหละนะครับเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเปลี่ยนตัวแปรเสร็จปุ๊บดิฟด้วยครับก็ดิฟนะครับดิฟป,ปุ๊บได้เท่าไหร่ครับตัวนี้ได้สาม x ยกกำลังสอง บวกด้วย 2x แล้วก็บวกด้วย1เราจะสังเกตว่าสิ่งที่เราได้ออกมาตัวนี้ครับข้างล่างตัวนี้มันไม่สามารถไปตัดกับข้างบนได้ดูนะครับนะค,ครับตัดกับข้างบนไม่ได้เลยโอเคครับเพราะนั้นมาวิธีการนี้ปุ๊บชักจะไม่ดีละไม่รู้จะไปยังไงต่อละโอเคครับมันแปลผลว่าอะไรมันแปลผลว่าวิธีการแบบตัวแ pyu ใช้ไม่ได้กับตัวนี้โอเคนะครับเนี่ยมันก็เกิดปัญหาขึ้นอ่ะคราวนี้ผมอยากให้เราพิจารณาตัวนี้ครับพิจารณา อินทิเกรตตัวนี้นครับอินทิเกรตอินทิเกรต 2x ส่วนส่วนด้วย x กำลัง2บวก1แล้วก็บวกด้วย3ส่วนด้วย x บวก1 dx โอเคครับลองอินทิเกรตตัวนี้นะครับก็จะออกมาเท่ากับอินทิเกรตแยกกันไปนะครับก็จะเป็นอินทิเกรต 2x x กำลัง2บวก1 dx ผมแยกมันออกมาครับไม่มีอะไรครับอันนี้ก็บวกด้วยอินทิเกรตดึงสามมข้างนอกเนาะตัวนี้ผมยังไม่ดึงก็ได้นะครับยังไม่ดึงยังไม่ดึงนะครับก็อินทิเกรตอินทิเกรตนะครับสามส่วนด้วย x บวกหนึ่งแล้วก็ dx เับตัวนี้ปรากฏว่านะครับปรากฏว่าผมลองเปลี่ยนตัวแปรยูดูครับตัวนี้ก็เป็น 2x ส่วนด้วย x กําลังสองบวก1อันนี้ก็ d เปลี่ยนเป็น d ของ x กําลังสอง เปลี่ยนตัวแปรเสร็จนะครับก็ทำไงครับเปลี่ยนตัวแปรเสร็จเปลี่ยนตัวแปรเสร็จก็ดิฟนะครับอย่าลืมนะครับเปลี่ยนตัวแปรเสร็จดิฟครับก็ได้สองเอ็กซ์เนี่ยโอเคครับอย่างนี้เปลี่ยนตัวแปรไปได้ผลเพราะมันตัดได้นะครับมันก็จะตัดตัวนี้โอเคครับอาถัดไปครับตัวนี้ตัวถัดไปบ้างนะครับนี่ก็บวกด้วยบวกด้วยตัวนี้นะครับสามผมดึงตัวนี้ออกมาอันนี้ก็เป็นอะไรเป็นหนึ่งส่วนเอ็กซ์บวกหนึ่งอยู่ใช่ไหม D ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนตัวแปรเป็น x บวกหนึ่งเขียไหมครับอย่าลืมนะครับเวลาเปลี่ยนตัวแปรปุ๊บทําไงเปลี่ยนเสร็จปุ๊บดิฟด้วยนะครับดิฟ x ปุ๊บได้หก็ไม่มีผลอะไรไม่เขียนก็ได้โอเคครับกลายเป็นว่าเลยครับกลายเป็นว่าตัวนี้นะครับตัวนี้อยู่ในรูปของอินทิเกรต d du ส่วน u ครับโดยที่ u คือ x กำลังสองบวกหนะตัวนี้นี่ก็บวกด้วย3นะครับนี่ก็เป็นอินทิเกรตเลครับอินทิเกรต d ยู you, ส่วนยูยูคนละตัวกันนะครับยู you, คนละตัวกันเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะออกมาเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับอ่าลอนของลอนของยูถูกไหมอันนี้ก็ได้ลอนของยูเหมือนกันนะครับแต่ยูคนละตัวนะครับยูคนละตัวนี่ก็เป็นสามลอนของยูเหมือนกันแต่ยูคนละตัวซึ่งสุดท้ายตัวนี้มันจะเท่ากับเท่าไหร่ลอนของอ่ายู you, ตัวนี้คือ x กําลังสองบวกหนึ่งยูก้อนหน้านะครับ บวกด้วย3คูณกับลอนลอนหรือลอกฐาน e นะครับผมอ่านว่าลอนมันจะง่ายดีครับก็เป็น x บวก1อย่างนงี้นะครับบวก4นะครับก็จะได้มาซึ่งคำตอบโอเคครับสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับผมวินทิเกตตัวนี้ปึ๊บผมก็ได้ตัวนี้เรียบร้อยสบายๆโดยใช้แค่สูตรลอนเองโอเคครับถามว่าผมยกตัวอย่างตัวนี้มาทำไมโอเคครับก็เพราะว่าอยากให้ดูอย่างนี้ครับสมมติผมไปดูว่าตัวเนี้ยมันคืออะไรดูนะครับ 2x ดูครับ 2x ส่วนด้วย x กำลังสองบวก1บวกด้วย3ส่วนด้วย x บวก1มันเท่ากับโดยธรรมชาติของเศษส่วนครับทำส่วนให้เท่ากันคูณไขว้ขึ้นมาถูกไหมนี่ก็บวกด้วย3คูณกับ x กำลังสองบวก1นโอเคครับแล้วก็ส่วนด้วยส่วนด้วยตัวส่วนคูณกันก็นกคือ x กำลังสองบวก1คูณด้วย x บวก1โอเคครับ ซึ่งตัวนี้ก็ออกมาเท่ากับเท่ากับอะไรครับคูณเข้าไปปุ๊บคือ2 x กําลัง2บวกด้วย2 x ข้างบนก็เป็น3 x กําลัง2บวกด้วย3ตัวล่างครับตัวล่างตัวล่างก็เป็น x กําลัง2บวกเออไม่ใช่ x กําลัง2คูณกระจายเข้าไปครับกระจายเข้าไปเนี่ยตัวนี้ก็คูณมนันนี่คูณมาให้ครบนะครับ x กําลัง2คูณไปที่ x ก็ได้ x กําลัง3คูณไปที่1ก็ได้ x กําลัง2ถัดไป1ไปคูณไปที่ x ก็ได้ x คูณไปที่1ก็ได้ออกมาเป็นตัวนี้ซึ่งสุดท้ายตัวนี้เท่ากับครับผมจัดรูปดีข้างบนก็ได้ 5x กําลัง3บวกด้วย 2x บวก3ส่วนด้วยนะครับส่วนด้วย x กําลัง3บวก x กําลัง2บวกเกบวกนหนึ่งเราจะสังเกตว่านะครับเราจะสังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอะไรไอตัวนี้ครับไอตัวนี้มันมาเท่ากับตัวนี้พอดีเป๊ะเลยเครับมันเท่ากันพอดีเป๊ะเลยนะครับสังเกตนะครับ น,น,นั่นหมายความว่าไอ้ตัวนี้ครับตัวที่ผมอินทิเกรตไม่ออกตัวเนี้ยผมสามารถมองในมุมนี้ก็ได้แล้วมาอินทิเกรตเอามาได้ตัวนี้แทนก็จะออกมาอย่างง่ายนี่คือเหตุผลว่าทําไมเราถึงต้องใช้การแยกเศษส่วนย่อยด้วยแต่ปัญหาก็คือว่าเวลาเราเจอโจทย์เราจะเจอทางเนี้ยนะครับมาเป็นก้อนๆแบบนี้ยหน้าที่ของเราคือเราต้องแปลงให้มันอยู่ในรูปของเศษส่วนย่อยดังด้านขวามือทีนี้มันจะแปลงยังไงนั่นแหละครับคือปัญหาโอเคครับ หัวข้อนี้ก็เลยก็เลยเน้นไปที่การแปลงให้มันเป็นเศษส่วนย่อยจะแปลงยังไง <hum> ก่อนอื่นครับก่อนที่จะแปลงปเป็นเศษส่วนย่อยได้เนี่ยผมขอพูดถึงเศษส่วนแท้ก่อนโอเคครับจะใช้เทคนิคเศษส่วนย่อยได้มันต้องเป็นเศษส่วนแท้ก่อนโอเคครับจะใช้ผมเขียนนิดนึงนะครับใช้เศษส่วนย่อยจะใช้เศษส่วนย่อยนะครับเทคนิคเศษส่วนย่อยเนี่ยมันจะต้องเป็นเศษส่วนแท้ก่อนเป็นเศษส่วน เป็นเศษส่วนแท้ซึ่งเศษส่วนแท้คืออะไรนะครับเ,รเศษส่วนแท้เศษส่วนแท้ก็คือนะครับันนี้ผมเขียนก็คือนะครับเศษส่วนแท้ก็คือ,อดีกีเศษนะครับดีกีเศษจะต้องน้อยกว่าดีกีส่วนดีกีส่วนโอเคนครับเหมือนตัวอย่างที่ผ่านมาม่อกี้เนี่ยเห็นไหมข้างบนมันเป็นดีกีสามข้างล่างเอ้ยนี่ผมเขียนผิดเนาะมันดีกีสองเนาะเกือบพลาดเห็นไหมดีกีสองนะครับตัวนี้ กำลังสองนะครับอา่ากำลังสองเห็นไหมครับเราจะเห็นว่านี่นะครับมันบวกกันเป็นกำลังสองเนาะพราะตัวนี้เมื่อกี้ผมเขียนผิดเนาะนี่เป็นดีกีสองกับดีกีสามเห็นไหมครับข้างบนอ่ะเป็นสองข้างล่างเป็นสามข้างบนน้อยกว่าข้างล่างตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนอย่างเนี้ยเป็นเศษส่วนแท้ละทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่แท้ละ่ะกรณีที่เศษส่วนไม่แท้ทําไงเจอเศษส่วนไม่แท้เจอเศษส่วนที่มันไม่แท้ ทำยังไงนะครับมันไม่แท้โอเคนะครับก็ทำโดยนะครับทําโดยตั้งหารก่อนก็ต้องทําทําให้แท้ก่อนทําให้แท้แท้โดยไรโดยการตั้งหารยาวก็เขาตั้งหารครับมันทำยังไงไม่ได้ก็ตั้องต้องตั้งหารนะโอเคนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นครับสมมติผมไปเจออะไรดี x กำลังสโอเคครับเช่นเช่นเช่นนะครับ x กำลังสลบ x กำลังสลบด้วย x ลบด้วย1ถูกหารด้วยนะครับถูกหารด้วยอะไรถูกหารด้วย x กำลังสลบ x กำลังสอย่างเงี้ยสังเกตนะครับว่ามันเป็นยังไงครับมันเกิดเหตุการณ์ว่าข้างบนอ่ะดีกีสี่ข้างล่างดีกรี่สามทำอย่างไรนะครับก็ ทำตั้งหารนะครับตั้งหารดูการตั้งหารครับดูการตั้งหารก็เราก็เอาเนี่ยครับ x กําลังสี่ลบ x กําลังสามลบ x ลบหนึ่งเป็นตัวตั้ง,งน่ครับตั้งหารอย่างงี้ x กําลังสามลบ x กําลังสองเป็นตัวหารวิธีการทำก็ดูว่าดูก้อนหน้านะครับ x กําลังสามคูณอะไรได้ x กําลังสี่ปรากฏว่าคูณกับ x ก็มาใส่ คูณกับ x นะเนี่ยครับคูณกับ x ผมเป็นเป็นสีนี้แล้วกันครับเป็น x พอใส่เสร็จปุ๊บคูณกลับครับคูณลงมาทุกตัวเลยมันก็จะได้เป็น x ยกกําลัง4ครับได้เป็น x กำลังสคูณมันมครับได้เป็น x กำลังสนี่ก็ลบด้วยเอาเป็นสื่อตัวสีดำเลยครับมันดูแล้วมันงงเนาะลายตาคนละสีครับนี่ x นะครับ x คูณลงมาครับได้ x กำลังสนี่ก็ลบ x ยกกําลัง3 โอเคไหมครับก็ได้แค่นี้ถัดไปครับจับมันลบกันจับมันลบกันนะครับจับมันลบกันปึ๊บจับมันลบปั๊บนะครับ x กําลังตัวนี้สังเกตดูครับลบกันปุ๊บมันหายหายหมดเลยหายหมดเลยนะครับหายตัวนี้ล่ะลบจะลบกันบวกหายครับมันจะเหลือลบ x ตัวนี้ครับมันจะเหลือลบ x แล้วก็ลบหนึ่งอย่างเงี้ยโอเคครับเราจะเห็นว่าส่วนที่เหลืออยู่ตรงนี้มันทัดล่างตัวนี้ครับมันเป็นแล้วมันเป็นดีกีดีกีหนึ่ง แต่ว่าอันนี้มันดีกีสามลเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยเป็นเศษส่วนแท้แล้วมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้ว่าไอ้ x กําลังสี่ตัวนเนี้ยลบ x กําลังสามเนี่ยลบ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x กําลังสามลบ x กําลังสองเนี่ยก็จะเท่ากับผลลัพธ์ก็คือ x อค,ครับแล้วก็มาบวกด้วยเศษลบ x ลบหนึ x ่งครับหารด้วยหารด้วยอะไรหารด้วย x กําลังสาม ลบ x กําลังสองตัวนี้เขีย okay, นมันก็เขียนเป็นงี้อันนี้คือผลลั์เนาะนี่คือตัวตัวเศษนี่คือตัวหารทําไมเขียนแบบนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นไรยกตัวอย่างเช่นผมเป็นเก้าส่วนเช่นนะครับเช่นเก้าส่วนเก้าส่วนสี่ดูนะครับเก้าส่วนสี่หารได้เท่าไหร่สี่หารเก้ามันได้ได้สองใช่ไหมสี่สองแปดก็ได้สองผลลัพธ์เป็นสองบวกด้วยอะไรครับเศษหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสี่ครับเหมือนกันเห็นไหมครับเขียนเหมือนกัน,เ,น,กน,กนเลย เหมือนตัวเลขอะ่ะนะครับอันนี้คือผลลัพธ์ไอตัวนี้คือคือเศษแล้วก็ส่วนก็ต้องมาเขียนเหมือนเดิมโอเคนะครับก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือวิธีการหลักๆโอเคนะครับผมย้าอีกอีกอีกรอบหนึ่งว่าเวลาเราใช้เทคนิคเศษส่วนย่อยเนี่ยนะมันจะต้องเป็นเศษส่วนแท้ก่อนแล้วเศษส่วนแท้ดูยังไงดูว่าดีกีของเศษอะ่ะมันน้อยกว่าดีกีของส่วนหรือ,อยังถ้ามันน้อยกว่าโอเคเศษส่วนแท้แล้วก็ใช้เศษส่วนย่อยได้ โอเคครับทีนี้ถ้าเราไปเจอเศษส่วนที่มันยังไม่แท้ทําไงเราก็ทําให้มันแท้โดยการตั้งหารยาววิธีการตั้งหารก็ทําแบบปกติเงี้ยโอเคครับหารไปจนกระทั่งนะครับจนกระทั่งอะไรจนกระทั่งมันได้เศษที่ดีกรีต่ํากว่าส่วนละก็จะจบโอเคครับลักษณะแบบนั้นเศษส่วนย่อยดียังไงอย่างที่บอกครับโจทย์เรามาปุ๊บแบบเนี้ยมาแบบนี้เลยนะครับมันอินทิเกรตไม่ออกหรอกนะครับถ้าเราไม่ใช้เศษส่วนย่อยจะไปใช้ตัวแปรยูมันก็ไม่ได้ เราก็พยายามแยกเศษส่วนย่อยออกมาเพราะนั้นปัญหาก็คือว่าเราจะแยกเศษส่วนย่อยยังไงเท่านั้นเองโอเคนะครับเราจะแยกยังไง,ถ,ง,ถ,งถึงได้รู้ว่าอ๋อมันต้องออกเป็นส่วนนี้กับส่วนนี้นะแล้วก็ตัวเศษต้องเป็นอย่างเนี้ยโอเคครับซึ่งขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยหลักการในการแยกเศษส่วนย่อยผมจะพูดในคลิปถัดไปครับ